สวัสดีครับชาวแก๊งและทาสแมวที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ปี 2023 นะครับที่ผมบอกเอาไว้ก็คือว่า จะได้รู้ว่าผมมาตกอะไรยังไงช่วงไหนนะ จะได้ดูน้ำดูอะไรได้นะครับ บางทีแบบคลิปทิ้งยาวนานๆแล้วบางทีทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือเกาะลอยนะกำลังจะมาขึ้นเรือนะครับ เที่ยว 7 โมงเช้า วันนี้ผมมีแผนนะครับ จะไปลดจำนวนประชากรปลาหมึกนะครับ ที่เกาะขามใหญ่หมายดังนะครับ หมายเด็ดนะครับ ผมบอกอีกอย่างนะครับ ว่าช่วงนี้เขากำลังทำท่าที่จอดรถนะครับ เพราะฉะนั้นก็เผื่อเวลาไว้หน่อยเพราะต้องจอดข้างนอกแล้วเดินเข้ามานะครับ ส่วนค่าเรือไปก็เที่ยวละ60 บาทนะครับผมบอกไว้คร่าวๆตามนี้เนาะเดี๋ยวไปดูหน้างานกันเลยดีกว่า ลงเรือก่อนลงเรือก่อน ถึงแล้วนะครับเกาะขามใหญ่ของเรานะครับ วันนี้ <sighs> แต่พอมาถึงนะครับก็ ลางไม่ดีนะฮะ น้ำมันเขียวๆวันนี้ เอ้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเพราะเมื่อวานฝนตกนะครับ น้ำมันก็เลยออกเขียวๆหน่อยแต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะตึงตังว่า ส่วนน้ำวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช้าๆว่ามีลุ้นนะฮะแต่พอหลังเที่ยงไปผมว่าน่าจะ เงียบๆนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าผมก็ไม่แน่ใจหรอกเรื่องน้ำอ่ะผมก็ไม่ดูไม่ค่อยออกหรอกแต่เขาบอกประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะไป ที่นี่นะครับจะมีร้านขายข้าวขายอาหารเนี่ยไม่กี่จุดนะมีแค่หลักๆก็ร้านอาหารป้าบัวนะครับ มีที่พักมีโรงแรมให้ แล้วก็มีร้าน ข้างๆนะฮะ ใครจะซื้ออะไรก็เตรียมตัวไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินไกลเดินไกล นะครับนี่นะครับร้านป้าบัวนะครับ เป็นที่พักด้วยนะครับส่วนราคาก็ไปติดตามหน้าเพจนะครับร้านป้าบัวนะครับใครจะเข้าห้องน้ำอะไรก็ จัดซะตรงนี้เลยนะเอาให้จบนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะผมเป็นไกด์ให้ แล้วก็มีเหยื่อมีร้านอุปกรณ์ตกปลาเล็กๆด้วยนะครับใครขาดโยใครขาดอุปกรณ์อะไรก็ซื้อตรงนี้เตรียมให้เรียบร้อยเลยนะครับ ข้าวก็กลับมากินตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวก่อนจะตกนะครับ ก็ มาดูภาพบรรยากาศสวยๆรอบเกาะกันนะครับ จากสายการบิน B Airline ครับ ไป เดี๋ยวผมจะลองหน้าท่าก่อนเลยนะครับว่าจะมีอะไรก๊อกแก๊กให้เราบ้างหรือเปล่านะ ส่วนไม่ต้องถามผมนะฮะผมไม่ใช่เซียนหมึกนะครับผมแค่ชอบนะครับแต่ผมไม่ได้มีความรู้ลึกนะเรื่องหยิกเรื่องโย ว่า ตรงไหนใช้กี่นิ้วอะไรอะไรยังไงฮะ ตกเล่นเฉยๆครับ โอ้โหแต่น้ำเขียวปีเลยนะ จับนะครับจับนะจับนะ มีจับนะ ดูดเลยเมื่อกี้ไม่อยู่ฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มีแววมีแวว โดนแล้วครับตัวแรกครับตามมาเต็มเลยนะฮะ อ๋อใส่ได้อยู่เม มาแล้วมาแล้วเกาะขามตัวแรกเปิดมาแล้ว พักไว้ก่อนครับพักไว้ก่อน ต่อครับต่อครับเลิกงามยามดีครับ อันนี้เดี๋ยวจะเริ่มเดินออกจากท่าแล้วนะครับเพราะว่า น้องเขาต้อนรับแค่ตัวเดียวนะฮะอันนั้นนำตัวละครนะครับอันนี้ น้องแม็กนะฮะน้องแม็กท่อน้ำซิ่งนะครับเหมือนเดิมนะน้องรักเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะมากัน6 คนนะฮะแต่ไปมาก็ติดงานบุญกันหมดนะฮะทอดกฐินกันหมดนะครับโอ้โหไปเก็บแต้มบุญกันหมดเลย ก็เหลือกลับมาแค่3นะฮะ นี่เดอะแก๊งอีก1คนนะครับ ท่านคงจำกันได้นะครับ คนที่เคยดูมาแล้วนะฮะ คนบ้าประจำทีมครับ บุรุษไร้ป่าน้องบีฮัลโหลทักเพื่อนๆหน่อยสิ โอ้ไม่ทักครับเดี๋ยวโยติดหินครับมีสมาธิฮะ ตรงนี้ก็น่าแย่นะครับน้ำใสครับตรงนี้ หินเยอะด้วยครับ เผื่อมีกระดองครับเผื่อมีกระดอง ไปก็เก็บไปนะฮะ คิดว่าศรัทธาตรงไหนก็จัดตรงนั้นเลยนะครับ เกาะขามอ่ะมันเดินได้รอบเกาะเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะคือเดินแต่เขาก็มีจักรยานหรืออะไรให้เช่านี่แหละแต่ผมไม่ได้ไปดูหรอกว่ายังมีอยู่เปล่า แต่ว่าเดินสนุกกว่าเดินสนุกกว่า แต่ของก็เยอะด้วยยิ่งสนุกฮะ ศรัทธาตรงไหนก็แย่ตรงนั้นนะครับ ศรัทธาตรงไหนก็ตีตรงนั้นเลย ระวังหินอย่างเดียวพอ แต่หมายเขาสวยนะครับหมายสวยมากนะครับเกาะขาม สวัสดีครับ <laughs> ได้เยอะไหมครับ
พอได้ครับ
อ๋อตกปลาฮะ
ปลาฉลามกลับเป็นตัวเท่าแขน
โอ้
ติกอะ
สุดยอดสุดยอด นี่ครับ ตกปลาสายตกปลาหน้าดินก็สนุกนะฮะ ได้ฉลามไปนะครับ เอางี้ก่อนนะ ลงไปสละชีเอ้ยไม่ใช่ลงไปเอาหมึกไม้พ่อนะลูกอย่าไปติดหินนะลูก หินตรงไหนตียัดไปเลยอย่าไปกลัว หินทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้โหขุด โยขุดหินไว้เลยอ่ะ สยอง นะไม่ทันไรฮะแก้ผ้าแล้วนะฮะ ตกไม่ถึงชั่วโมงครับ เล่นน้ำเลยดีกว่า ได้ครับโยแพงครับโยแพงสายหนวดต้อง ทุ่มเทครับ ทำไมทำอะไรลามกอนาจารตรงนี้เนี่ย
โอ้โห
ฮะ
จับภาพกันทุกคนเลย
ทำไมอ่ะทำไมทำอย่างเงี้ย
การตีโยแล้วโม้เก่งเนี่ย
โอ้โหต้องผมอาจจะต้องเบลอภาพนะฮะเบลอภาพนะฮะ อันนี้สารคดี ถ่ายงูอนาคอนด้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ๋อแหมถอดเสื้อด้วยดิถอดเสื้อด้วยเสื้อมันเปียก คนที่สองนะฮะต้องลงนะฮะ ตอนนี้ใครมาถึงเกาะขาวแล้วไม่เปียกถือว่ามาไม่ถึงนะครับ ไป ไปกู้มา มาลองหม่องนี้นะฮะน้ำใสปิ๊งนะครับ แต่ก็ยังมีหินอีกแล้วนะ ผมมาลองตรงนี้เพราะเห็นมันมีฝูงปลาครับเผื่อว่าฝูงปลาเล็กมันจะเป็นเหยื่อให้แบบปลาหมึกนะ ก็เลยเอาสักหน่อย กินข้าวครับกินข้าว หมึกไม่กินก็กินข้าวมันไปก่อนนะฮะ ไม่ต้องหวังนะฮะซาซิมงซาซิมิอะไรอ่ะ ไม่ได้อะเขาอ่ะ มาไป อันนี้ก็ถึงจุดแลนด์มาร์กนะจุดแลนด์มาร์กตรงนี้เขาจะเรียกศาลาแปดเหลี่ยมแต่ว่าเขารื้อไปแล้วนะ <laughs> ศาลาไม่อยู่แล้ว ตรงนี้จุดแลนด์มาร์กนะฮะสายหน้าดินปลาใหญ่ชอบมาตกกันนะครับ หมึกก็ได้นะฮะ เมื่อเช้ามีคนได้กระดองตรงนี้ไปนะครับ ผมก็จะมาตามรอยน้าเขาหน่อยนะฮะ <laughs> ก็ใครเงียบๆเหมือนผมก็ลองขอเจ้าแม่กวนอิมดูนะฮะขอกระดองให้ลูกสักตัวก็พอนะฮะวันนี้ นะฮะความเชื่อครับความเชื่อ ที่เดินมาจะครบรอบเกาะแล้วนะฮะก็ ตรงนี้ร่มดี ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อน นั่งร่มๆแล้ว ตีมันตรงนี้ตรงเดียวละกินไม่กินไม่สนใจแล้วตอนนี้ งอนผมงอนแล้ว โอ้โหหมึก เราจะหายากขนาดนี้ฮะอุตส่าห์มาถึงเกาะเนี่ย หมายดังด้วย หมึกไม่มีฮะ เป็นไงบ้างครับมีอะไรคืบหน้าบ้างไหม แต่ตั้งแต่เจอตรงนู้นได้เพิ่มไหมฮะ
ไม่เจอ
โอ้ยเหมือนกันเลยครับ <laughs> เดินครบรอบแล้ว มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย โอ้ตายตายตาย โอ้อุตส่าห์มาถึงเกาะนะ ไกลไปเมื่อกี้ถามน้าคนเดินผ่านไปก็บอกก็เจอแรกก็เจอตรงตอนเดินสวนน่ะจนเดินมาเดินสวนอีกรอบเงียบเหมือนกัน โอ้แบบ
ได้ไหมครับ
ได้ตัวเดียวอะตั้งแต่ลงเรือมาได้ตรงหน้าท่าล่ะเฮ้ยจับแป๊บเดียวจับได้ว่าวันเนี้ยโอ้โหเดือดแน่ พอเดินรอบเกาะเท่านั้นแหละ
ผมเดินไปแล้วเนี่ยรอบแล้ว
หล่อนี่อะไรรอบสองฮะ โอ้ผมรอบเดียวพอแล้ววันนี้ เป็นไปตามนั้นนะ โอ้หายากจริงผมพยายามแล้วนะ โอ้ผมแบบ สุดยอดอ่ะโอ้มาถึงเกาะนี่มันควรจะไม่พลาดนะอย่างน้อยก็ต้องมี สองสามตัวอะไรเงี้ยนี่แต่ละคนนี่แบบ เซ็งกันหมดนะ เป็นไงบ้างครับ ยังไม่ได้หรอโอ้โหจับยากมากวันนี้ไม่มีตัวเลย บางคนเดินสองรอบแล้วนะ ถือว่าไกลนะครับสองรอบเนี่ย เดี๋ยวลองถามนะ ทั่วๆไปดูนะฮะ หาเพื่อนไงหาเพื่อน เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างเจอตรงไหนบ้างไหม หรอโหเงียบมากวันนี้
วันนี้เงียบเลย
โอ้
ทั้งวันครึ่งวัน
ผมก็ตัวเดียวเหมือนกันแต่เช้า
มีพี่คนหนึ่งได้ไปตัวหนึ่งกระดองใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่
ไซโลเลยอะ
ได้ตรงแปดเหลี่ยม แต่ก็ตัวเดียวนะแต่ก็แล้วก็เงียบเหมือนกัน ตัวอื่นไม่มีเลย
ก็เดินแค่สะพานนี้อย่างเดียวแล้ว
เดี๋ยวผมกลับมาจุดเริ่มต้นที่ผมได้ตัวนึงฮะ ไม่รู้จะไปไหนแล้วจริงๆเพราะว่า เจออีกรอบก็ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว มารอนั่งตรงนี้เลยดีกว่า รอเรือกลับด้วยแบบงอนงอนแล้วกลับเลย มีนะมีหมึกอยู่หน้าสะพานจริงนะครับ มันตามมานะมันตามมา มันตามมาเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูผมจะเอาให้ดู นะตามมานะตามมานะจับเปล่า จับเปล่า ตามมาอยู่แม็ก นี่ไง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  นี่ไงดูดิดูดิ
เดี๋ยวแล้ว
จับดิ ไม่ยอมจับว่ะ
ใหญ่ไปไหมตัว
อะไรใหญ่
โยอ่ะ
โยนนี่ 1.8 แล้วนะ
ผมมีเงิน ตัวเล็กอยู่
นี่อันนี้แหละอันนี้แหละจับจับจับ โดนโดนโดนดีเห็นไหมสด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 
ไปเดียวกันเลย
โอ้โหเล่นมุกเกาะล้านนะฮะ หมึกใหญ่ไม่เอาหมึกกระตอยอ่ะ แต่แต้มที่สองนะแต้มที่สองนะ อย่างน้อยก็ มีตัว ให้เล่นแหละ น้ำตาจะไหลนะฮะหมึกตัวที่สองครับ ไซส์ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อ่ะ ดีกว่าไม่ได้นะ อ่ะมี อีกเป็นฝูงครับเป็นฝูง เอ้ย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 แม็กจะโดนนะฮะแม็กจะโดนน้องจับนะฮะ แต่แม็ก jerk หลบน้องนะฮะ <laughs> น้องจับไม่ทันนะฮะ jerk หลบเร็วไป ไงโดนแล้วโปรแม็กโดนแล้วครับโอ้ โห เหี้ยเล็กสุดแล้วเล็กสุดในเกาะล่ะตัวเนี้ย ก็ยังได้นะแต่ก็ยังได้ครับโอ้ในวันที่หมึกหายากสุดๆนะฮะ เก็บหมดครับที่ผมเก็บหมดครับผมบอกแล้วฮะปล่อยไปก็โดนคนอื่นนะฮะโดนพวกผมดีกว่า <laughs> โอ้ หายากจริงๆนะ นี่ดูเนี่ยน้ำดำเต็มเลยโอ้ไปไหนอยู่เนี่ย อันนี้นะฮะก็ตอนนี้เป็นเวลา น่าจะ บ่ายโมงละ เดี๋ยวจะมีเรือเที่ยวแรกมาฮะ ก็มันเป็นประเพณีของที่นี่เขามั้งครับว่าถ้าจะกลับนะให้ชักธงขึ้นนะเพื่อให้เรือเขาเห็นแล้วมารับนะครับ เดี๋ยวมาอันนี้มาแต่เมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วตอนคืนจับดีไหมที่นี่
ตอนคืนห่างตัวพี่แต่กระดองเข้าตรงหน้าร้านป้าบัวหลายคู่อยู่ครับ
อ๋อมีคนได้ขึ้นอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อกลางวันไม่เอาเลยนะวันเนี้ย
ใช่ครับ
พี่เดินรอบเกาะแล้วบางคนเดินสองรอบแล้ว
ใช่ครับเราตัวเหมือนกันเลยครับ
ใช่ เนี่ยมันได้ตรงนี้แหละ <laughs> ตรงหน้าบ้านนี่แหละ ขอบคุณครับ ประมาณนี้ตอนกลางคืนไงกลางคืนหมึกก็ดีกว่านะฮะ ถ้าใครมานอนค้างผมว่ามีลุ้นกว่านะครับถ้ามาไปกลับกลางวันเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้แหละ บางวันนะผมบอกก่อน บางทีบางวันก็จับดีนะบางอาทิตย์อ่ะผมเคยมาแต่ก่อนแล้วจับดีอยู่นะ มีวันนี้แหละเจ็บปวด ตอนนี้เรือมารับแล้วนะครับ อันนี้เที่ยวแรกนะผมคิดว่าก็ไม่รออะไรนะฮะ <laughs> กลับเลยดีกว่าเดี๋ยวไปหาคลิปอื่นนะฮะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะลงนะ เพราะว่าผมอยากให้เห็นความเจ็บปวดและความพยายามของผมนะครับ ผมก็จะลงแหละ ทนดูหน่อยนะครับ <laughs> มาแล้วเรือมาแล้วเรือมาแล้วโอ้ทำสีหน้าให้มันยิ้มแย้มไปดิมันหยุดทั้งที ยิ้มแย้มไปดิ ไปแล้วไปแล้ว bye bye เกาะขาม bye bye เลยเร็ว โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เหมือนเดิมฮะฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามหาคลิปดีๆมาลงนะฮะ อันนี้ก็เต็มที่แล้วนะครับวันนี้สุดๆ ขอโทษด้วยนะครับไปบ๊ายบาย